คุณผู้ชมคะวันนี้จุ๋มอยู่ที่จังหวัดมุกดาหารนะคะโอ้ยมีนัดกับพี่กำนันค่ะจะพาไปล่องแพเบิ่งอ่างย่างพลูโอ้ยพี่กำนันบอกจุ๋มว่าจะเอาแพพบรักมารับจุ๋มโอ้ยรอแพพบรักเมื่อไหร่จะมาเนาะโอ้ยอยู่ไกลนู่นเลยโอ้ยแพพบรักโอ้ยล่องแพหารัก ช่างมีความสุขเหลือเกินตื่นเต้นดีใจจะได้ขึ้นแพพบรักพี่กำนันเมื่อไหร่จะมาเนาะ รอแล้วรอเล่า มันช่างอะไรมีความสุขขนาดนี้
คุณจุ๋มครับคุณจุ๋มครับผมมารับแล้วครับ
โอ้ ยได้ยินเสียงแล้ว แพพบรักมาแล้วแล้วอยู่ไหนนะ
คุณจุ๋มครับ ผมมารับแล้วครับ
เว้ย
ผมมารับแล้วครับคุณจุ๋มครับ
เอ้าพี่กำนันเหรอคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณจุ๋มครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีค่ะแล้วแล้วแล้วแพอยู่ไหนละแพน่ะ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงแพร
เอาแพพบรักพี่บอกกับจุ๋มอะ
ก็นี่แหละแพรพบรักนี่ไงนี่แหละแพรพบรักเออ
นี่มันเรือนี่มันเรือ
มันถึงจะได้เหมาะสมกันไงมันสองคนมันเหมาะสมเลยแพรพบรัก
โอ้
แพรพบรักมันก็ต้องนั่งสมยศนั่งรถกันสองคน นั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
พี่กำนันจ้า
ครับผมครับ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 
แพ พบรักของจุ๋มน่ะมันไปไหนเนาะ
ไปไปเชิญครับเชิญครับ
ชูช่องชูชีพก็ไม่มีเหรอคะ
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
โอ้ย
มันถึงจะพบรัก
เออเออ
เออถ้าใส่ซูชิแล้วมันจะไม่พบรักนะครับเออ
โอ้แต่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 ไปยังไงล่ะเนาะ
มามามาเดี๋ยว
นั่งตรงไหนล่ะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่งข้างหลังนั่งข้างหลัง
ข้างหลังไหนล่ะ
เนี่ยนั่งนั่งข้างหลังผมนี่แหละ
ไม่ให้ข้างหลังข้างหน้าอีกต่างหาก
เนี่ยมันจะเอาเอาตัวนี้ขึ้นก่อน
จะนั่งข้างหน้าก็นั่งไม่ได้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาตัวนี้ขึ้นก่อน
ถูกจำกัดพื้นที่อีกแล้วโอ้ยพ่อเอ้ยพ่อเอ้ยพ่อเอ้ย
อ่า มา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 
โอ้ ยตรงไหนแล้วเนี่ย
เนี่ยนั่งเลย
โอ้ย
เอานั่งเลยนั่งเลย
พบรักเนาะพบรัก
เนี่ยพบรักเออ
โอ้ย
นั่งเลยไปแล้ว
คุณผู้ชมนี่ต้องมานั่งวิทน้ำออกจากเรือเนี่ยเรือเรือรั่ว
เนี่ย อ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วนี่
โอ้ย
เนี่ยไงนี่ไง
ไหนละแพเนี่ย เนี่ย
เนี่ย
นั่งวิทน้ำอยู่คุณผู้ชมค่ะดูดิค่ะ
เนี่ย
โอ้ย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 กว่าจะได้ขึ้นแพลำบากแท้นอพ่อผู้ใหญ่ เอาเรือเล็กมารับจุ๋มแบบนี้ไม่ถามไม่ไถ่จุ๋มเลยสักคำ เห็นหุ่นจุ๋มแบบนี้กรมอุตุเขาบอกว่า เรือเล็กงดออกจากฝั่งนะครับ รีบพายพาจุ๋มไปขึ้นแพ พบรักดีกว่า
คุณผู้ชมคะตอนนี้จุ๋มอยู่บนแพพบรักนะคะ วันนี้ค่ะพี่ประเสริฐค่ะอยากให้พี่ประเสริฐเล่าเนี่ยว่าทำไมถึงพาจุ๋มลงแพแพนี้มีอะไรดีหนอพาจุ๋มไปที่ไหนไปชมอะไรบ้างคะบอกให้หน่อยสิคะ
โอ้ก็มันเป็นคำขวัญบ้านของไงนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
เออบ้านเราเนี่ยเป็นเป็นคำขวัญว่าเออ หินลาดหินสวยหินรวยน้ำใจพระประธานองค์ใหญ่สายน้ำใสแลเปิ่นตาประภาหินล้านปีประเพณีล้ำค่าพัฒนามนนะครับเดี๋ยวนี้
ค่ะ โอ้ ค่ะ
ผมกับกำนันแล้วก็กลุ่มแม่บ้านเนี่ยพามาชม
ค่ะ ค่ะ
ล่องแพแลอ่างย่างภู
โอ
เออวันนี้ก็มีโอกาสดีนะครับมาเพิ่มมาเจอรักนะครับแพพบรักร่องน้ำนะครับ
้ค่ะ โอ้ย
ตัวนี้เป็นคันอ่างขี้น้ำห้วยขี้เหล็กนะครับอันนี้เป็นอ่างน้ำห้วยขี้เหล็กนะครับห้วยขี้เหล็กเกิดมากำเนิดจาก
ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
ตำบลนาอุดมนะครับตัวอันนี้จะขึ้นไปสะพานยาวมันจะเป็นห้วยคำกระเบื้อนะครับตัวนี้มันเป็นเหมาะทิวทัศน์นะครับเสริมภูมิทัศน์ของบ้านอมรเป็นบ้านท่องเที่ยว
ค่ะ อื มค่ะ โอ
Nawatwithi ได้เลย
้ยค่ะเป็นโชคดีของทีมงาน
นะครับ ครับผมครับผม
จุ่มเหลือเกินนะคะทั้งจุ่มทั้งทีมงานตื่นตาตื่นใจมากๆเลยค่ะลงมาแล้วบรรยากาศทิวทัศน์ช่างงดงามนะหลงรักเลยค่ะเห็นเสน่ห์แล้วก็มนต์ขลังของที่นี่รู้สึกประทับใจมาก
ครับผม ครับผม
แพนี้นะคะสามารถเนี่ยใช้บริการเนี่ยได้ยาวนานขนาดไหนถ้าเกิดนักท่องเที่ยวลงมาคะ
อ๋อก็อยู่ที่นักท่องเที่ยวครับเราเปิดประมาณสามโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับทุกวันนะ
สามโมงถึงสี่โมงเย็นแล้วเช่าแพนี่เท่าไหร่คะ
ครับผมครับผม ก็วันหนึ่งก็คิดวันสองพันห้านะครับ
วันละสองพันห้า
ครับสองพันห้าครับ
วันละสองพันห้าคือเหมาเหมาทั้งวัน
เหมาทั้งวันนะครับ
ถ้าเกิดคิดเป็นชั่วโมงเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณชั่วโมงละห้าร้อยครับ
ชั่วโมงละห้าร้อยแล้วในแพลำนี้มีอเนกประสงค์อะไรบ้างเนาะ
ในเพจห้องนี้นะครับเราจัดประชุม ได้นะครับประชุมสัญจรนะครับและก็
ค่ะ
เรามีห้องน้ำนะครับหญิงชายแยกอ่างล้างมือเรียบร้อยนะครับอ่างปัสสาวะนะครับก็มีเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียงเราจะมาประชุม
ค่ะ โอ้ ค่ะ ค่ะ
วี ไอ พี นะครับสัญจรเล็กๆน้อยๆได้นะครับไม่เกินแปดสิบคนนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ
เรียบร้อยเล้ย
ก็มีสามารถร้องพงร้องเพลงอะไรได้หมดเลยนะคะ
ได้ได้ครับมีคาราโอเกะเรียบร้อยครับได้ครับได้ครับ
สังสรรค์ได้ ที่สำคัญก็คือมีการดูแลรักษาความปลอดภัยโดยมีร่มเออมีเสื้อชูชีพให้
มีมีเรียบร้อยให้ให้ทุกคนเลยครับให้ทุกคนเลยครับจะดูแลเป็นพิเศษเลยครับมีรปภดูแลด้วยครับ
จ้ะ โอ้ มีรปภดูแลด้วยนะคะคุณผู้ชมเรื่องความปลอดภัยก็ไม่ต้องกังวล
ครับครับดูแลด้วยครับ ไม่ไม่ต้องห่วงครับไม่ต้อง
มาที่นี่ถ้าใครไม่ลงแพก็ถือว่าโอ้ย
กังวล ไม่ไม่มาถึงอ่างขี้เหล็ก
มาอะไรมาไม่ถึงอ่างขี้เหล็กไม่บอกค่ะ
ไม่พบรัก
ไม่พบรักถ้าอยากจะพบรักก็ต้องลงแพสิจ๊ะ
แพพบรักมันช่างมีความสุขแสนที่จะสุขสันต์บรรยากาศแมกไม้นานาพันธุ์ดังสวรรค์แต้มแต่งมนผาพบรักใครมาแล้วจะสุขสมล่องลอยกลางนาวาดังต้องมนอ่างเก็บน้ำห้วยขี้เหล็ก พาสุขสม ชื่นชมเบิ่งอ่างย่างผูสู่ธรรมชาติ เมื่อร่างกายสดชื่น โฮเทลแล้วเอ้ย พ่อผู้ใหญ่ก็จะพาขึ้นฝั่ง ไปดูของดีของเด็ดกับผลิตภัณฑ์ชุมชนกันไปเลย
พี่กำนันคะผลิตภัณฑ์ OTOP ของพี่กำนันมีอะไรบ้างคะโอ้โหมีสารตะกงตะกร้าด้วย
ครับ เออ นี่คือตะกร้าสานพลาสติก
โอ้
เป็นสินค้าที่ทำรายได้ให้กับชุมชนเรา
เหรอคะ
เออ ชุมชนเราเว้นว่างจากภารกิจงานการอาชีพ ตัวนี้มาเป็นงานเสริม
ค่ะ
ทำให้มีรายได้กับชุมชน
โอ้เนี่ยนะคะทำยากทำเย็นไหมคะนี่งานฝีมือเลยนะคะ
นะครับ ครับผม ก็ อืมก็ก็ไม่ยากนะครับไม่ยากไม่ยากนะครับไม่ยากทำง่ายๆ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เนี่ย เราก็เอา
อ๋อ
เอาเส้นเส้นมามาทาบทาบแล้วก็
ค่ะ อื ม
ทำก้นมันก่อน
ทำก้นมาก่อนแล้วก็ต่อขึ้นมา
เออทำก้นทำแล้วก็ขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็ทำเป็นฝาเป็นก้างขึ้นมานะค้รับ
โอ ค่ะอันนี้เหรอคะผ้าผ้าถุงผ้าสิ้นอะไรเนี่ยเนี่ยผ้าถุงผ้าถุงผ้าสิ้น
นี่ผ้าถุง
อ่า
นี่ก็เป็นฝีมือชุมชนเราทำนี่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 ตัวตัวตัวเริ่มทำ
อ๋อ
นี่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 ตัวตัวเริ่มทำนะ
อ๋อค่ะไหนไหนไหนโชว์พื้นนี้หน่อยสิคะ
นี่ นี่ครับเป็นผ้าถุง
อันนี้ ลายพระราชทานแม่นบอเนี่ย ลายขอ
ไล่ขอ
อ่า
เนี่ย ง่อยทั้งตีนหมดนี่โอ้ยมันบ่เคยนุ่งสินเนาะ
เออ เออจุ่มก็บ่ฮู้ในตีนในปลายในหัว ตรงไหนนะพี่กำนัน
นี่คุณจุ๋มใส่ได้เลยพอดีเลยเออ
เอ องามบ่งามเหมือนคนใส่เลยอ่ะดึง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 
น่านสวยมากเลยครับสวยเลยเออ เออ
งามหลาย เป็นของขวัญของฝากได้ดิบดีอันนี้นะคะ
อันนี้เนี่ยเป็นเป็นผ้า ผ้ามัดเอวเนี่ย
มัดเอวค่ะอืมมัน
มัดแล้วจะ รัดพุงได้
มันจะเท่แบบนี้แล้วค่ะ
เออจะให้พุงยุบ
ดูตัวอย่างพี่กำนันใส่ซะก่อนนะคะมัดเอวเออ
ครับเนี่ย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 มัดเอวได้นะครับ
ก็จะเห็นทวดทรงองค์เอว
เออ คุณ คุณจุ๋มก็มัดได้นะครับ
มัดได้มันจะรอบเวลาโอ้พ่อเอ้ย
มันจะผอมนะครับ
อายเขา เกิดมัดไม่รอบมันจะขาดไม่ถึงแล้วยุ่งเลย
ครับ นี่คือไข่ไข่เค็ม
ไข่เค็ม
นะครับ เออเออตัวนี้ไข่สดเนาะตัวนี้ไข่สด
เออ อันนี้
เนี่ยตัวนี้เค็ม
อันนี้เค็มแล้ว
ครับ
นี่ไข่เค็มทำอะไรคะเป็นผลิตภัณฑ์OTOPของ
ของชุมชนตากับกาบ
ค่ะ กับกับ
ของเรานะครับ เออเป็นสินค้าปลอดภัย
อ๋อ
นะครับได้รับรองจากกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ โอ้ โอ้
นะครับเออ
ได้รับการรับรองว่าขึ้นชื่อในเรื่องของผลิตภัณฑ์ไข่เค็ม
ใช่แล้วมีโอท็อประดับ
ค่ะ
ห้าดาว
โอ้ บ้านนี้ทำไมทำเน้นไข่เค็มบ้านพี่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไข่พี่เยอะหรือไง
นะครับ เยอะครับ อันนี้ก็ ก็เป็น โลโก้อีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นชุมชนเราทำ
อ่า
ทำโดยฝีมือ
ค่ะ
หัตถกรรมตัวนี้เป็นของฝากเป็นอะไรได้
โอ
แล้วก็ไข่เค็มนี่เราไปแปรรูปเป็นอาหารได้หลายอย่าง
้ อ๋อ
นะครับ
ผลิตภัณฑ์ชุมชนที่ดูโดดเด่นไม่เหมือนใคร ยิ่งไข่เค็มพ่อผู้ใหญ่เฮ้ย <laughs> ไข่เค็มชุมชนทั้งข้นมันเค็มกำลังดี บอกเลยว่ามีดีมีเด็ดกว่านี้อีก เพราะที่นี่จะเอาไข่เค็มไปทำเป็นเมนูอาหารสุดแปลกใหม่ หน้าตาจะเป็นอย่างไรไปดูกันสิจ้า
คุณผู้ชมคะมาถึงอาหารพื้นบ้านนะคะที่ขึ้นชื่อของจังหวัดมุกดาหารก็คงจะหนีไม่พ้น <laughs> แปดสองหนคุณผู้ชมทราบ ไหมล่ะคะแปดสองหนคืออะไรงงใช่ไหมล่ะคะจุ๋มยังงงเลยค่ะทีแรกนะคะแปดสองหนชื่ออะไรแปลกแปลกพอมาดูแล้วแปดสองหนคือนี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ ข้าวจี่ ข้าวจี่นี่เองค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ข้าวจี่ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนั่นก็คือคุณผู้ชมลองดูนะคะด้านในนี่ มีไส้ด้วยเดี๋ยวจุ๋ม <laughs> ดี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 ให้ดูนะคะหักให้ดู มีไข่เค็มอยู่ข้างในโอ้โห ข้าวจี่มีไข่เค็มเขาก็เลยเรียกกันว่าแปดสองคนพระทำกันแปดสองแปดที กลับไปกลับมาอยู่อย่างนี้คุณผู้ชมคะจะเอาเร็ดอร่อยแค่ไหนแล้ววิธีการทำยังไงเดี๋ยวแม่ยืนอยู่ข้างๆคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่อะไรคะ
แม่หนูเรียมคำนนค่ะ
แม่ หนูเรียมแม่หนูเรียมโอ้ยอธิบายให้จุ๋มฟังหน่อยว่ามันที่มาที่ไปยังไงมันทำกันยังไงแต่ตอนนี้ชิมก่อนแล้วกัน
ที่ไปที่มาของข้าวจี่นะคะ
แม่พูดไปเลยแม่พูดไปเลยโอ้ยอร่อย
แปดสองหนกว่าจะได้เรียกว่าแปดสองหนกว่าจะได้กินน่ะมันแปดครั้งถึงจะได้กินค่ะตอนแรกเราก็เอาข้าวมาแช่แช่แล้วก็เอามานึ่งนึ่งสุกแล้วก็เอามาปั้นมามูนใส่กะทิอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม โอ้โห อื ม อืม อื
ก็เป็นสี่ห้าครั้ง
ม
แล้วทีนี้กว่าจะได้มาปั้นแบบนี้ค่ะ
อืม
เราก็ใส่อย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็มาใส่ไส้ใส่ไส้ไข่เค็มนี่นะ
โอ้ โอ้โห มันหลายขั้นตอนนะแม่เนาะ
เลยเรียกแปดสองหน
แปดสองหนค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะฉะนั้นจุ๋มทานแล้วนะคะยังไม่ถึงชิ้นเลยเพราะฉะนั้นจุ๋มต้องทานแปดครั้ง แปดชิ้นใช่ไหมคะแม่คะ
วิธีทำง่ายๆเพียงข้าวกับไข่แสนเพลินอุรา ยัดใส่ไข่เค็มฉ่ำอุรา จี่ไฟไปมา อุ้ยก็ได้กิน
คุณผู้ชมค่ะนี่คืออาหารพื้นบ้านนั่นก็คือข้าวจี่แปดสองหนที่ต้องกินกับสิ่งเหล่านี้นะคะนี่ก็คืออาหารพื้นบ้านซุปหน่อไม้เด้อค่ะเด้อ
ซุปหน่อไม้ แกงไก่ใส่หวาย
แกงไก่ใส่หวายเด้อค่ะเด้อ
ยำไข่เค็ม
ยำไข่เค็มสารพัดไข่เลยเฮ้ยวันนี้นะอุดมสมบูรณ์มากมายเลยไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอัลไซเมอร์ค่ะ อย่าช้าค่ะอยากชิมเหลือเกินเพราะว่าข้าวจี่จุ๋มชิมมาหลายครั้งแล้วเฮ้ยชิมได้ไหมคะแม่คะ โอ้ยเอานี่ก่อนนะคะ หอมจังเลยอะแซ่บแซ่บ อันนี้ใส่ปลาร้าใช่ไหมคะแซ่บมากเลยค่ะคุณผู้ชมรสชาตินัวมากขอสักหน่อยนะคะอันนี้ก็กำไว้ก่อน กลัวเขาไม่แย่ง ชิมไข่เค็มยำไข่เค็มยำไข่เค็มที่นี่ราดน้ำยำ อืมแซ่บอีหลีอีหลอตัว เด็ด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 เอาปมมือแน่
อิ่มท้องแล้วเราต้องไปต่อกันด้วยสายมูไหว้พระไหว้เจ้ากันสักนิด ที่ประดิษฐ์บนยอดเขาเดินขึ้นก็ไม่เบาที่ชาวบ้านเขาบูชา
พี่กำนันขาเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูปองค์นี้ให้ฟังหน่อยค่ะโอ้โหชาวบงชาวบ้านเนี่ยเจอปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างคะ
ครับผม
ค่ะ
คือพระพุทธมงคลด่านมนพิทักษ์ของพระองค์ใหญ่หลวงพ่อองค์ใหญ่ของเราของของศักดิ์สิทธิ์ของประจำหมู่บ้านของเรานะครับ ท่านมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ค่ะ
ทุกคนที่มากราบไหว้ขอขอพรจากท่านจะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ
โอ้
เออ
สาธุค่ะ
อย่างลูกๆที่ว่าเขาไปเรียนหนังสืออย่างนี้
อย่างเช่น โอ้อืม
อยากจะได้สอบบรรจุติดครูติดอะไร มาขอพรจากท่านได้นะครับ
ค่ะ อืม โอ
ท่านผู้ช่วยนี้ก็เคยมาขอขอลูก
้ อ๋อเหรอคะ
จากพระองค์ท่านข้างล่างนะครับ
โอ้เหรอคะ
ก็ได้ความมุ่งมั่นปรารถนาได้ลูกสาวด้วย
โอ้ ขอลูกสาวได้ลูกสาวสมใจ
ครับผมสมใจครับสมใจครับ
โอ้ เหรอคะ
นี่คือพระพุทธมงคลด่านมนพิทักษ์ของ
โอ้
บ้านเรานะครับ
สาธุทีมงานอยากได้ลูกชายขอลูกชายได้เลยไหมคะ
ครับสาธุ ได้ครับได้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 ครับได้ได้เลยครับ
ขออย่างอื่นด้วยได้ไหมคะ
ได้ครับได้หมดได้หมดครับ
โอ้สาธุท่านเจ้าค่ะ
แต่วันนี้ท่านจะเมตตาพวกเราแผ่บารมีอาจจะทุกคนมาที่นี่อาจจะถูกหวยรวยเบอร์กันวัน
เออ โอ้โห สาธุท่านเจ้าค่ะสาธุนะเจ้าค่ะ
ครับผมครับครับ
สาธุสาธุสาธุบ้านด่านแห่งนี้ช่างฟินเสียเหลือเกินใครอย่าเที่ยวหลงมานะจะเพลิดเพลินอย่างจุ๋มนี่แหละ <laughs> บอกเลยว่าต้องแปะแล้วมาเที่ยวกันให้ได้เลยนะจ๊ะเอ้ย
คุณผู้ชมค่ะจุ๋มมาท่องเที่ยวที่บ้านด่านมนจังหวัดมุกดาหารนะคะโอ้โห สุขกายสุขใจโอ้ย
เออ
ตั้งแต่อาหารพื้นบ้านนะคะโอ้โหไม่เหมือนใครเลยอร่อยอร่อยยังไม่พอค่ะพาล่องเรือหารักอีกโอ้โหลงแพโอ้ยอะไรจะมีความสุขขนาดนั้นแล้วก็มีสินค้า OTOP มากมายไม่รู้จะเหมาไปยังไงวันนี้ขนไปเนี่ยรถไม่พอจะใส่แล้วคุณผู้ชมค่ะมีความสุขจริงๆสุขจนบอกไม่ถูกแล้ววันนี้นะคะอยากจะให้พี่กำนันบอกเลยค่ะว่าอยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวแบบจุ๋มบอกไปเลยค่ะมีดียังไงบ้างคะ
มาที่นี่นะครับ มาที่นี่ที่เดียวเที่ยวทั้งวัน จบที่ด่านมน
โอ้โห
นะครับมาแล้วตอนเช้าตอนเย็นไม่ต้องกลับ นะครับเพราะว่าเรามีที่รองรับ
โอ้โห
คุณจุ๋มผมจะรองรับคุณจุ๋มเลย
ค่ะ
มีทั้งโฮมสเตย์
ว้าว
เออว้าวแน่นอนนะครับมีทั้งโฮมสเตย์ให้พักให้ผ่อน
ค่ะ อืม
ตื่นเช้าเราหลังจากเราพักผ่อนเสร็จที่โฮมสเตย์แล้วตอนเช้าเราก็มีพิธีทำบุญตักบาตรอีกใส่บาตรให้พระ
โอ้โหเลิศ
ตอนเช้า
ค่ะ
เออแล้วก็มีมานั่งจิบกาแฟที่หาดรับตะวัน
อ่า
ตอนเย็นๆตอนเช้าๆก็ได้
ค่ะโอ้ย
นะครับ ที่ขอฝากนักท่องเที่ยวด้วยเลยว่ามาเที่ยวด่านมนนะครับทุกคน สุขใจนะครับ ไม่ต้องกลับรีบกลับนะครับไม่ต้องรีบกลับ
ค่ะ ค่ะ
มีโฮมสเตย์รองรับ
ค่ะโอ้โห
เที่ยวได้ทั้งวันนะครับ
ด่านมนคนสุขใจโอ้ย คุณผู้ชมคะดังนั้นอย่ารอช้านะคะผ่านมาแถวมุกดาหารต้องแวะมาที่นี่ค่ะรับรองติดอกติดใจติดยันนี่พี่กำนันนะนะ
ครับผม
พี่อีกนี่ทุกคนนี่น่ารักมากมากเป็นกันเองมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนั้นนะคะรับรองได้เลยค่ะคุณผู้ชมจะโอ้ยเงินหันน้องหมาต้อนรับจุ๋มด้วย หมายังมีความสุขเห็นไหมล่ะคะสุขแน่นอนเลยค่ะคุณผู้ชมรีบมาให้ไวให้ไวให้ไวนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งหน้ารักเสมอจุ๊บๆนะจ๊ะบ๊ายบาค่ะ
ครับ
ดีค่ะ ดึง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 